สวัสดีแมวบางปูนกรุบกรุบเคลียร์เด้อโอ้ กระดาวโอ้ยกระดาวไงเนี่ย ยับนะ อากาศร้อน เอ่อ กี่องศานะประมาณสี่สิบองศาครับผมต้องกางร่ม วันก่อนมาเจอฝูงควายวันนี้เจอฝูงวัวครับ มาเยี่ยมจารย์โอ๋หน่อย โอ้ ต้องกางร่มถ่ายคลิปไม่งั้นไม่ไหว เฮ้ยใครวะ เอ้า
สวัสดีครับเสีย
โอ้สวัสดีครับ เสียอะไรเนี่ย เสียวีโร่บ่โอ้วีระบ่ โอ้
สีดำ
ไปไหนมาไหน
มาเรียว
เสียวีระ <laughs> ผมซื้อมาให้แล้วเมื่อกี้
ดูแล้ว
ซื้อกาแฟมาให้
โอ้เดี๋ยวแช่ไว้นี่แหละ
เออ ร้อนเนาะ
วันนั้นยังงงอยู่ใช่รถพิวุฒหรือเปล่าเนาะแบตผมก็หมดไปชาร์จแบตกลับมาคนหายนะ
นะ อ๋อ ผมมาแป๊บเดียวมันร้อนมันวุ
ร้อนร้อนมากเลยพี่
ไปไปพาไปนู่นเลยไป
ไป
ไปไปมอเตอร์ไซค์ได้ไหมนี่ เออผมเดินไปดีกว่าไป
ไป มันระเชงนะ
มันกันเชนเหรอ
ครับ
หีเขมรเนาะ เขมรเขมรกระสังเหรอ
จอดไหนเนาะ
อืม ร้อนมาก ว้า ตรงนี้เขาสโลปเลยเด็ วันนั้นมาก็ เจ้าโคขุดอยู่ตรงนี้โอ้ ไป โอ้อากาโนก ฮะอันนี้พันอะไร ยาย พันอะไร
ชาลี
ชาเล่ปะ โอ้ยายมีกี่ตัววัว
สองตัวสามตัว
สองเองไง อืม
ถูกมากทุกวัน
เนี่ยตัวนี้เท่าไหร่นี่หมื่นห้า
ไม่รู้หรอก
ฮะ
ไม่รู้
วะ ชาเล่นะ
ยังไม่มีลูกเลยนี่นะ
ชาเล่มันต้องแพงดิยายเนาะ
เออ ยังไม่มีลูกเลยนี่
อืมยายยังไม่มีลูกเหรอ
นี่นี่นี่ยังไม่มีลูกเลยนี่
อ๋ออ๋อวัวยังไม่มีลูก
นู่นน่ะลูกแม่ของมัน
อืม อ๋อนั่นนะ
เออ
เออผมก็นึกว่ายายยังไม่มีลูก
ทำงานอยู่นะ นี่ทำงาน
ฮะ
กี่มาไงวันกี่บาทวันกี่ร้อย
ไม่รู้แล้วนู่นเจ้าเท่าแก่ใหญ่นู่น
อ๋อ
อืม
มัน
นู่นนะเสียวีระรู้จักไหม
มันอยู่ ฮะ
นู่นนะเสียวีระนั่นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นแหละเออเอาโตโตยายโต
เออ
เออกระเดานะ
เราลง เรา
โต ตาตัวนะ ตานะ
มาไปโน่นไหน
ตาน้อย โอ้ ไปไปดูหน้างานหน่อยไป
ไป
พอจะจบไหมนี่งานนี่ ฮะ
โอ้พี่โอ ไหนแล้ว วันนี้จะสุดไหมพี่โอ
ฮะ
วันนี้จะได้สุดไหมจานโอ
ไปข้างล่างบ่ เดินข้างล่างเลยบ่
เนี่ยถึงนี่แหละ
ฮะ นี่ที่ปักหลักไว้นี่นะ
ครับ
นี่นะ
ถึงนี่แหละ ทีนี้ก็เดินปัดปัดปัด
อันนี้อันนี้
สำคัญแค่นั้นแหละ
อืม
จบแล้ว วันนี้น่าจะจบแล้วมั้ง
จริงเหรอ วันนี้จบเลยเหรอ
จบแค่ slope
อ๋อเหลือเหลือข้างบนอีก
เหลือข้างบน
อืมโอ้ไป
ข้างบน
เดินไปข้างล่างเลยใช่ไหมนี่
ครับ
โคอยู่ไหนโค โอ้ย เราน่าจะเดินข้างบนมาเดินข้างล่างทำไมเนี่ย โอ้ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ น่าจะเดินดึงข้างบนอีกนี่ โอ้ เขาเตรียมไม้ไว้ ไว้รองแทร็กเลยนะนี่ โอ้
โอ้ทีมงานโอแอบเอียว
อะไรนะ
ทีมงานโอแอบเอียว
โออะไรนะ
โอแอบเอียว
โอเอฟเอล อ
<laughs> นี่จะว่า
ื ม
ก็อยู่กันสามคนทีมงานนี้
อ๋อ
ครอบครัวคนหนึ่งชื่อเอียว
พ่อครัวชื่อเอล
อ่าคนขับอีกคนชื่อเอชื่อแอบ
คนขับอีกคนชื่ออะไรนะ แอบ ชอบแอบเมียหรือเปล่า
โอแอบเอียว
<laughs> โอ้อันนี้ฝีมือจานโอวะนั่น
ฝีมือจานโอ
โอ
ธรร้มดาที่ไหนเนาะ
ยะ ธรรมดาที่ไหนเนาะ
นี่
โอ้เก่งเนี่ยเนาะ
เก่ง
นี่จบงานนี้ค่าตัวพันหนึ่งเนี่ยนี่ไอ้ค่าแรง
เออ <laughs>
ค่าแรงเขาบอก เขาอัพหนึ่งพันเลยนะเนี่ยต่อวันน่ะกล้าจ้างไหม
เออ เก่งแต่ช้า
<laughs> ฮะ นี่เอาไปดูใกล้ๆหน่อยปะ
<laughs> ครับ
เสียวิระ โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอ๊ดู แน่นอนเนาะโค้งเป็นโค้งเลยเนาะ
ครับ
โอ้ นี่ รับงานหลวงได้สบายสบายเลยเนาะ เออ นี่
แล้ว
ฮึบ ความกว้างของคลองเท่าไหร่เนี่ยกี่เมตรนี่สีเวละ
ว่างเริ่มตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมตร
อ๋อ ต้องลงไปวัดความกว้างด้วยเหรอ
ครับ ยังไง
ฮะ
โน่น
ปักไว้แล้วเหรอ
ก้นมัน
โอ้ กี่เมตรเนี่ยระยะทางกี่เมตร โอ้
อ่าสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ครับผม
งานนี้โครงการนี้กี่แสน
โครงการนี้
สามแสนห้า
โครงการนี้สี่แสนหก
โอ้สี่แสนหก
ครับผม
โอ้ สี่แสนหก
แต่คนทำไม่ถึงหรอ
กี่คิว
คิว
ฮะ
ว่าล้าน
กี่
ได้แล้ว
กี่ล้านคิวโอ้ย <laughs> กี่แสนคิว
เฮ้ย
เฮ้ยกี่หมื่นคิว มันต้องหมื่นใช่ไหม
ครับต้อง
เออเพราะว่างานแค่สี่แสนหก สี่แสนหกนี่แค่น่าจะ หมื่นคิว ได้ไหมหมื่นคิว
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เก่ง ตอนนี้ทำสวยแล้วแต่ช้าหน่อย
เอ้าช้าช้าแหละมันสวย ทำเร็วมันไม่สวยหรอก
ถ้าทำเร็วเหมือนอาจารย์ชูสวยด้วยเร็วด้วย
อ๋ออาจารย์ชูเขาฝีมือเนาะ อันนั้นรับปรมาจารย์งานหลวงเนี่ยนะนะ
อ่า นั่นแหละ
แต่ก่อนเขาวิ่งเขาเดินขุดแต่งานหลวงเนี่ย สมสมัยก่อนอาจารย์ชูนะ อู้อันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนี่
ตอนนี้ไป ตาผ่านแล้ว ไปทำงานงานหลวงมาก็ประสบการณ์เยอะเลย
อืม โอ้
เชื่อถือเลย
ก็ดูอ่ะนุ่นตอนผมมา เอ๊ะผมไม่ได้มากี่วันวะสองวันมั้งนุ่นอยู่นู่น นี่มาถึงนี่ครับโอ้ก็เร็วอยู่ดิ แสดงว่าโรงงานแต่เช้าเลิกเย็นนั่นนี่เนาะ
เลิกเย็น
อืมเลิกค่ำๆหรือเปล่า โอ้ นี่ดู
นี่
ต้องไปยืนถ่ายฝั่งนู้นหรือเปล่าวะ
เออตายจะไม่ให้ออก
ฮะ
ไม่ออกเนาะ ไอตอนแต่งคันหมดมันต้องเอาออกอ่ะ
เดี๋ยวผมไปยืนดูฝั่งนู้นหน่อย ไปยืนดู slope ฝั่งนู้นหน่อย โอ้ แจ๋วเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฝั่งนู้นกัน ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยทำไมไม่เอาออกนี่นะ เอาออกไหมเดี๋ยวน่าจะขึ้นมาข้างบน เออ โอ้จะสุดแล้วนี่ วันนี้สุดแน่นอนเย่ สุดแน่นอนวันนี้ อะไร นี่มาดู ผลงาน นี่ โอ้ ยอดเลยนะใช้ได้เลยจารย์โอ๋ นี่ นี่ดูโค้งตรงนั้น ก็ทำได้สวยอยู่นะครับเดี๋ยวมายืนแต่งข้างบนอีก อู้ นี่ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ประสบการณ์ก็จะสอนเราเองนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วเสียวิระ เออนี่น่าจะออกแล้วนี่ โอ้ รู้สึกตรงนี้มันโค้งนะเนี่ย อ่าตรงนั้นโค้งนะ นี่ ขุด slope ไปเรื่อยๆ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ เอ slope ได้ขนาดนี้นะครับโอ้ไม่ธรรมดาครับขุดสระ ไปรับจ้างขุดสระนี่น่าจะได้นะ นี่ เดินไปดูฝั่งนู้นหน่อย เดี๋ยว เอฟ ซี จะบอกโอ้ยใครมาทำให้หรือเปล่าเนี่ย จารย์โอ๋ทั้งนั้นแหละเนี่ย เพราะว่า ไม่มีใครมาทำให้หรอกครับ ดู ดู slope ตรงนี้ก็ ใช้ได้นะไม่ใช่ใช้ได้เลยโอเคเลยแหละนี่ นี่ ไม่ได้ยอนะครับดูเอาครับนี่ ก็ถือว่าฝีมืออยู่ เดี๋ยวขึ้นมา slope ข้างบนอีกโอ้ สวยงามเลย ดูมุมกว้างๆ ถ้ามีงานหลวงเยอะนะ จัด เอส เอ็ม มาสักคันนะครับ ผมว่าจะประหยัดเยอะเลย ประหยัดน้ำมันเยอะ เหลือเยอะนะครับ หรือไม่ก็พี่โม่ก็ได้นะพี่โม่สองร้อยสิบอะ ตัว เอฟ หก ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่นะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับ ไม่ได้ไปนั่งกับจารย์โอ๋นะ ต้องเปิดฝาข้างเลยครับน่าจะร้อน สี่สิบองศาครับวันนี้ นี่ โอเค ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมครับผม bye bye ครับ ขออนุญาตเดินทางก่อน ตาหนู ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว
เอาไปกลับ
ฮะ
มาแค่นี้
มาแค่นี้แหละ โอ้ เก่งเก่งเก่ง แจ๋วเลย มันร้อน
โอ้เนี่ยเดี๋ยวก็จอดอ่ะร้อนจัดอ่ะ
เหรอ
ความร้อน
ความร้อนขึ้นเปล่า
ร้อน
เอาวิ่งไปซื้อน้ำแข็งมาวะ เออ
พอดูได้ไหมพี่วุฒิ
<laughs> ได้ได้ได้ ไม่รู้จะติยังไงเนี่ยดู ประมาณนี้ครับ หน้างาน วันนี้ก็สุดแล้วนี่ สุดไหม
โอ้เอาให้เสร็จเลยวันนี้
เนี่ย ตรงนี้เองไม่กี่เมตรนี่ ประมาณ สามสิบเมตร ถึงไหมนี่
ว่าไอ้ที่มันช้า
ยี่สิบเมตรเอง
มันไม่มีดินไงมันเลยช้า
ฮะ
ไอ้ตรงนู้นมันไม่มีดินค่ะกว่าจะหาดินได้ปั้น
อ๋อ
เขาเอาดินไปทิ้งหลังเยอะเลยไง
โอเค ไปแล้วเด้อ ทำงานไปครับผม